ตะโกนทำไม เธอถูกสั่งสอนมารยาทหรือไม่ เลินเวยเวยเธอหมายความว่ายังไงกันแน่นะ เธอขังฉันทำไม แล้วก็ไม่ยอมให้ฉันออกไปไหน แล้วก็ไม่ยอมมาเจอฉันอีก แน่นอนฉันมีแผนของฉันอยู่แล้ว เธอควรดีใจที่ฉันรับเธอไว้ไม่งั้นเธอได้นอนอยู่บนถนนแน่ ฉันไม่ต้องการ ฉันต้องการออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เธอก็ออกไปสิ คนของลู่หยุนซ่านกำลังตามหาเธออยู่ ดูว่าเธอจะออกไปแล้วจะอยู่ได้สักกี่วัน ฉัน เหยียนเจอเฉิง ฉันขอเตือนเธอให้ดูสถานการณ์ที่ดีคนที่เธอจะพึ่งได้มีแค่ฉันเท่านั้น อย่างน้อยคุณก็ห้ามจำกัดการติดต่อ การออกไปข้างนอกของฉัน ฉันจะไม่ได้มีอำนาจเท่าคุณ แต่ฉันก็มีคนของฉันอยู่นะ ฉันอยากรู้ข่าวในโลกภายนอกด้วย ก็ได้ ติดต่อได้ตามสบายแค่ไม่สร้างปัญหาให้ฉัน ฉันไปแล้วอย่าดื้อนะ ไม่งั้นฉันจะไล่เธอออกไปจริงๆ ลาก่อนไม่มีอะไร อย่าติดต่อฉันนะ สุ่มสี่สุ่มห้าแล้ว คุณหนูใหญ่ จะให้เธอกลับมาติดต่อ จริงๆหรือครับ ปล่อยนางไปเถอะ นี่นั่นมันโง่ มันไม่มีทางรับมือกับปัญหาอะไรได้ เดิมทีฉันตั้งใจให้เธอเป็นคนของฉันในอนาคต ตอนนี้เราควรจะทิ้งหมากตัวนี้ไว้ดีไหมนะ ตัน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  ลู่เหลียงฉันคือหลินเว่ยเว่ย หลินเว่ยเว่ยเธอมีธุระอะไรเหรอ เธออยู่อังกฤษใช่ไหม ไม่คิดกลับประเทศเหรอ ทำไมฉันต้องกลับไปด้วย ไม่รู้ว่าผู้หญิงที่อยู่ในใจคุณในตอนนั้น เยียนเสี่ยวอาน พอจะทำให้คุณกลับมาได้หรือไม่ เสี่ยวอานเธอเป็นอะไร หลายปีนี้คุณไม่สนใจอาการของเธอแล้ว เธอคงรู้อยู่แล้วว่าเธอแต่งงานแล้ว ก็หลังจากแต่งงานเขาเป็นยังไง สามีเขาเป็นไง คุณไปสืบมาสิ หลังจากที่เธอสืบเสร็จแล้วอ่ะ เธอก็ติดต่อฉันกลับมาอีกที